สวัสดีครับ พบกันใน DIY by tong นะครับ วันนี้ผมมีปัญหาคือแตรรถมอไซค์ผมมันไม่ดัง วิธีเช็คขั้นแรกของผมนะครับ ผมก็หาสายไฟหรือสายไฟแล้วมีปากคีบอย่างเงี้ยก็จะดีมากเลย ก็เอามาคีบขั้วไหนก็ได้นะครับ แต่มันไม่มีขั้ว แล้วก็มาจิ้มกับแบต ถ้าเกิดจิ้มไปแล้วมันดังก็แสดงว่าแตรไม่เสียนะครับ อ่า อย่างนี้แตรก็จะไม่เสีย ขั้นตอนต่อไป ผมก็มาเช็คที่สวิตช์อ่า หน้าคอนแทคตรงทองแดงสองอันเนี้ยครับ อันนี้กับอันนี้ มันอาจจะสกปรกของผมเนี่ยเป็นขั้วทองแดงสกปรก มันก็เลยไม่ดัง ก็เอากระดาษทรายนะครับ ขัด ขัดหน้าคอนแทคมันนะครับ ขัดจุดนี้กับจุดนี้ ให้หน้าสัมผัสมัน อ่า สิ่งสกปรกมันหายไป ก็กลับมาใช้ได้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่รถแตรไม่ดัง ก็สามารถเช็คเองง่ายๆครับ ก็ยังไงผมขอฝากคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ